มาแล้วครับแต้มแรกครับ ครับ เป็นปลาหมอครับปลาเข็ง งามอยู่ครับเนี่ย ครับเก็บก่อนครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ เป็นปลาช่อนครับไซส์สวยครับ ปลดก่อนครับ ได้ยินเสียงปลาดินครับหลังไหนครับ หลังนี้ปะวะ โอ้หลังนี้เขียนอยู่ โอ้หลังนี้ครับโอ้กินเหยื่อเขียดครับไซส์สวยครับ แต้มที่สามครับปลดครับ มาแล้วครับเหยื่อเขียดครับ เพิ่มมาอีกแต้มแล้วครับ โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับหมานแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับหมานหมานครับมาเนี่ย โอ้ ไซส์สวยครับ เก็บครับ สวยครับปลาดุกครับ เบิ่งเบิ่งครับโอ้ยฝุ่นเหลืองอุ้ยอุ้ยเลยครับปลาดุกหน้าครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ปลดครับเก็บเก็บเก็บ สรุปผลงานมื้อนี้นะครับใส่เบ็ดมาครับ มาหอดบ้านเนาะฝนก็ตกพอดีครับ อุ้ยหมานอยู่ครับ นี่ครับ โอ้ ฝนครับปลาดุกจักตัว ปลาดุกหนึ่ง สอง สาม ปลาดุกสามตัวครับ ถ้าตัวใหญ่งามๆเลยครับ ได้ใส่ข้าวสากพอดีครับจะไปรุ่นกันมื้ออื่นเช้าครับว่าสิหมานบ่หมานครับ สรุปผลงานครับ ของเมื่อคืน ครับของมื้อเช้าครับมื้อเช้าได้มาแต้มหนึ่งได้มาเพิ่ม ครับ ครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับแต่ว่าปลาตายหลายหลายครับ ซุ่มตายอัน แม่เราก็สิ คั่วครับคั่วมันก็สิเอามักไปมักแล้วก็สิไปทอดครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพอได้ใส่ข้าวสากอยู่ครับพอได้กินอยู่ครับ